ก่อนรับชมวิดีโอฝากกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแม่โก้ Family นะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะแม่โก้ก็จะมาชวนทุกคนดูแลผิวหน้าอีกเช่นเคยค่ะ สูตรนี้นะคะจะช่วยบำรุงผิวหน้าค่ะ ให้ผิวนั้นขาวกระจ่างใสเรียบเนียนมากยิ่งขึ้น แล้วก็จะช่วยลดความมันของใบหน้าลดจุดด่างดำนั่นเองนะคะ นี่ค่ะนางเอกของเรานั่นก็คือนีเวียครีมนะคะ เราจะใช้นีเวียครีมประมาณครึ่งช้อนชาเนาะนีเวียกระปุกสีน้ำเงินเขาจะมีมอยเจอไรเซอร์ที่เข้มข้นมากเลยนะคะ จะช่วยให้ผิวของเรานั้นขาวแล้วก็เนียนนุ่มชุ่มชื่นแถมยังเรียบเนียนอีกด้วยค่ะ แล้วต่อไปส่วนผสมที่เราจะใช้อีกหนึ่งตัวนั่นก็คือขมิ้นชันนะคะสำหรับขมิ้นชันเนี่ยจะช่วยทำให้ผิวนั้นเนียนนุ่มขาวผ่องแล้วก็ลดเลือนจุดด่างดำนั่นเองนะคะ ส่วนผสมตัวต่อไปเราจะใช้แป้งข้าวโพดค่ะทุกคนสำหรับแป้งข้าวโพดเนี่ยนอกจากจะนำมาประกอบอาหารแล้วนะคะ ยังสามารถที่จะนำมาใช้เพื่อความสวยความงามได้อีกด้วย แนะนำสำหรับสาวที่มีผิวมันหรือว่าสาวที่มีปัญหาสิวนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะใส่ไปประมาณ1ช้อนชาเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆคนให้เขาเข้ากันนิดนึงนะคะทุกคน ตัวต่อไปที่เราจะใส่ลงไปนะคะ นั่นก็คือ Baby Oil ค่ะ ซึ่ง Baby Oil เนี่ยก็จะอุดมไปด้วยวิตามิน E ที่สูงมากเลยนะคะ ช่วยเพิ่มแล้วก็กักเก็บความชุ่มชื้นไว้ที่ผิว ผิวก็จะเนียนนุ่มเด้ง แล้วก็แลมีสุขภาพดีนั่นเองนะคะทุกคน พอคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็จะมีลักษณะเป็น แบบนี้เลยนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปล้างหน้าออกให้สะอาดนะคะ แล้วก็เตรียมพอกหน้ากันเลยค่ะ ทุกคนคะเราจะมาร์กทิ้งไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ จากนั้นก็ล้างออกเนี่ยก่อนจะล้างออกนะคะ ก็ให้ใช้สำลีค่ะชุบน้ำนะคะ แล้วก็เช็ดออกก่อน แล้วก็ตามด้วยโฟมล้างหน้า แล้วก็ล้างออกจนสะอาดเลยนะคะ สูตรนี้แนะนำให้ทำ 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์นะคะ เพื่อผลลัพธ์ที่เห็นผลได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ยังไงก็ลองไปทำตามกันดูนะคะสำหรับคลิปนี้แม่โก้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปจากช่องของแม่โก้นะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ